บอสจะรอด รอดอยู่แล้ว บอสรอดอยู่แล้ว
มึงคุยกับใครเนี่ย ไอ้แท็ก
เอ้าหลวด
ฮะ
มึงคุยกับใครเนี่ย
มึงหายไปไหนเนี่ย
พูดในวอไงเฮีย
ไม่ตอนแรกอ่ะ
เออกูคุยกับศพ
ใครเนี่ย
เรียบร้อยน่าจะรอด
โอ้โห
มึงบึ้มบั้มดิไอ้หลวด
อ๋อบัมเลยครับอ๋อบัมเลยครับ
ตำรวจจะชนกูละ
ตอนนี้ต้องเอาแล้วสวยมาถึงแล้วครับสวยครับ
สวยต้องงี้ต้องงี้ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอย่างนี้
เก่งมากตำรวจเก่งมากครับ
แล้วอยู่ตรงร้านค้า
ไม่ถึง สวยไปอีกหนึ่งยาง
เก่งครับเก่งครับเก่งที่สุดเลยครับหน่วยงานที่นี่เก่งที่สุดครับ
What the fuck ลวดทำดีๆลวดมันคือมันเหินเข้าแลนแล้ว
แล้ว
สวยลวดต้องงี้
เอ้ย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน้าหน่อยเว้ย
เท จอนี้แหละฮึบลง ลงสวยหนุ่มวิ่งขึ้น18ขึ้น18สักคัน18 18 18สวยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนสวยขึ้น18สวย
สวยยางแตก
เทได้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 เพื่อนเยอะเพื่อนเราเยอะเทได้เว้ย
แล้วใครเขาเฮ้ยฟูเรียดำใครวะ
เทก่อนเลยน้องเพื่อนเราเยอะจัดไหว
ฟูเรียดำใครถึงมาช่วยเคสอะ
ได้ยินด้วยเหรอ
ฟูเรียดำใครวะ
เทระบูเทระบูสวยสวยลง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  อย่าลกอย่าลกขึ้นต่อสวย ไอ้เหี้ย
สวยรัวต้องงี้
เอาเอาไงเป็นงี้อ่ะ
สวย เรียบร้อยแตกสองแตกสองอย่างต่ำ
อ้าวจบเลยโอ้
เอามึงชนทำเฮียอะไรอะลวด
จบละ
แป๊บนึงหนึ่งยางหนึ่งยางหนึ่งยาง
ไม่ลวดทำไมอะลวดทำอะไรมึงชนทำไมอะ
ไอ้ดอกวนกลับเข้าไปในแลนด์ใหม่
นี่อะไรแม่งโคตรดีอ่ะ
ฮะ
ไอ้อีน้องไหนมันขี่รถมาตรงนี้วะ
เอออีน้องไหนวะได้ไอเอ็มไม่ไปรวมเพื่อนอะเอ็มเอ้ย
ขี่ลงวิ่งไปใต้แลนด์ วิ่งไปแอบก่อน
ตำรวจเข้ามาแล้วตำรวจเข้ามาแล้ว
กินกินมากิน
ทีวีดิ
กิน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 ขึ้นได้กิน
โอ้ตำรวจไม่เอากูสักบาทเลยเหี้ยแล้วแม่งเยอะมากเฮ้ยตำรวจ 35 คนไปไหวเนี่ย
ไม่มันเทรดพี่ รอเทรดเนี่ย
ไหวด
น่าช่วยเคสอื่นก่อน
ิ ช่วยทำไมล่ะ
มึงคนเดียวก่อนนะปะกูจะไปเผารถ
หลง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 
ฮอแท็กไว้ฮอแท็กไว้ เย้น้ำมุน อยู่ดีก็อยากกินทุเรียนมาเถอะ
กิกเตอร์
แล้วศพให้กูปะ
มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย
กูจะไปเผารถเนี่ย
มันจะมี
กูถาม มึงทำเพื่ออะไรอันนี้กิ๊ก
เพื่อนเราเหลือกี่เคสวะตอนนี้
ไอ้กูต้องเติมน้ำมันหน่อยในแลนด์อ่ะ โตซันกูไปซันหน่อย
น้องกูน่าจะรอดละ อ๋อนี่มีเคสตรงนี้อยู่
เอารถซ่อนศพไปป่ะเอาไอ้ตั้นวะให้
อันนี้น่าจะรอดละ
พีเอสอุ้มป่ะพีเอสอุ้มไหมพี่
What the fuck โนมันนี่อุ้มใครเอ่ย โนมันนี่อุ้มใครเอ่ย What the fuck
ไอ้แก
โนมันนี่อุ้มใครเอ่ย
เหมือนด่าตัวเองอะไอ้เหี้ย กูด่าแกเหมือนเข้าตัวเองอะ
ไหนไม่ได้เลยตำรวจจัดล้อเพียบเลย
เฮ้ยน้องกูรอดแล้วไอ้เหี้ยต้องงี้
บีบมะนาวหน่อยดิลูกจ๊อก บีบมะนาวยัง
พวกมาแล้วนะพวกมาแล้วนะ
บีบมะนาวหน่อย
ตัวตำรวจตาม
ไม่ไหวลอกก็ดำหัวโดนอุ้มโดนถมอยู่ละ
นี่ไงเรียบร้อยหนึ่งยางสวยแม่นจัดไอ้สัตว์
คม จัดไอ้เหี้ยอุ้ย เหี้ย
เฮ้ย
คมจริงนะเว้ย ดอกเมื่อกี้
คมเกินลวด
เอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่ง เอาอีกหนึ่ง
เด็กมันผวาเนี่ยคมอย่างเงี้ย
เอาอีกหนึ่งลวด สวยต้องงี้เอาอีกหนึ่ง
ผมแม่ง
สวยต้องงี้ ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วเคสนี้ไม่รอดแล้วถ้าตำรวจมากรุ๊ปอะ
โนเนียจัดโนเนีย
สองยางแล้วสามยางแล้ว
ช่วยด้วย
สามยางแล้วไปไม่ได้ไปไม่ถึงกูบอกแล้วบึ้ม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  ลวดลวด ลวดเร็วสวยต้องงี้ตำรวจลงตำรวจลงสิสวยต้องงี้ สวยต้องงี้
สวย
มีความสุข
อุ้ยเก่งมาก
ได้ศพได้ศพได้ศพ
ลวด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 
หน่อย
ชุบเลย ชุบเลยให้เพื่อนยิง
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ชุบเลย มึงไม่ชุบล่ะไอสัตว์
วิ่งเข้าไป
ข่วยเอ้ยมันไม่ชุบวะ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปในแดน ไปขึ้นบันไดไปเลย
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่ง
โอ้
ข่วย
จะรอด
มึงชุบก็จบแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
GTB ข้างในอ่ะ GTB ข้างใน
ไปก่อน
เฮ้ยตำรวจตามไอ้เหี้ยนี่ไม่รอดละเพื่อนตีตำรวจอยู่ด้วยไอ้เหี้ยนี่ไม่รอดละโลกโลกโลกมากกูมองแววตากูเห็นความกลัวในแววตามัน กูเห็นความกลัวในแววตามันไอ้เหี้ยนี่โลกไอ้เหี้ยนี่โลกยังไงก็ไม่รอด
เอาวันมาเอาวันมารีบเลี้ยวเอาวันมา
ไอ้เหี้ยนี่ยังไงก็ไม่รอดกูเห็นความกลัวในแววตามัน
ข้างหน้าอีกสองคันนี้
ความโลกนี่ไงแค่มึงกลัวมึงก็ไม่รอดแล้วถ้ามึงอุ้มแล้วกลัว
จะเข้าแล้ว
ถ้ามึงกลัวน่ะจะเข้าแลนร้องจะเข้าแลนอย่างเดียวอย่างนี้คือกลัวอุ้มไม่รอดชัวร์ต้องงี้ ต้องงี้หมอโอเค
เอ้าไม่เห็นเอ้า
ตันพี่ตัน
ตันตันอิชิตัน
โดนช็อตนี้
อิชิตันนะเปล่า
สองล้อแน่นอนช็อตนี้สองล้อ
อิชิตันหรือเปล่า
พี่
ตันแบบไหนอิชิตันหรือเปล่า
หมดล้อหมดโอ้
พี่หน้าเลนหน้าเลนหน้าเลนออกไป
อิชิตันหรือเปล่าจังหวะนี้ นั่นแหละครับท่านผู้ชมสวยมาดิไฟดิลวดเรียกไฟเลยลวดเรียกไฟเลยเอาเลย รถพัง สวยต้องงี้ สวยต้องงี้
เท
ลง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 
แลมโบขึ้นแลมโบขึ้นแลมโบ
ลงลวดลงลูกซอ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 งต้องควักจังหวะนี้ลูกซองต้องควัก
เร็วหมดงานทำงานหน่อยเว้ยเร็ว
โอ้ยเหี้ย
แต่ขึ้นกับแก่โลพี
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ยนี่ขับโง่เกม ถ้าไอ้เหี้ยนี่รอด กูขออนุญาตให้ถีบหน้า
เย้แก่เรื่องจัดแก่โลพีกู
กูบอกให้ถ้าไอ้เหี้ยนี่รอดกูขออนุญาตให้ถีบหน้าเลยขับรถอย่างโง่เหมือนเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนควายขับเหมือนควายเหมือนขับควายไอ้เหี้ยนี่น่าจะขับควาย เก่งกว่าขับรถมึงดูสภาพมันขับรถดิ จริงมันขับโง่จริงอะมึงรอดู ยังไงไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุด
เหลืออีก 10 นาทีครับผมสู้ๆครับ
ยังไงก็ไม่หลุดไอ้เหี้ยนี่ขับอย่าง
เอาวันมา
ไม่
ควายอะ
หลังแลนหลังแลน
อุ้ย
มันขับควายจริง
อุ้ยคมจัด อินคมจัดเอ้า
นี่ไงคมไหมล่ะ
นี่ไงคมไหมล่ะอีเฮดอ่ะเดี๋ยวมึงอย่าเทรดนะ
แตกยางนึงแตกยางนึง
ฮอบัมเลยครับฮอบัมเลยครับฮอบัมเลยฮอบัมเลยครับ
แตกยางหนึ่งแล้วเห็นไหมกูบอกแล้วมันโลกไอ้เหี้ยนี่มันโง
อุ้ย่ช็อตนี้โดน4 ล้อป่ะครับเนี่ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยโง่สุดในแก๊งแล้วมันเสือกถือรถประมูล
มาอย่างนี้ลูกมา
มึงบอกนะ
คนจริงไม่เทรดแลนครับคนจริงไม่เทรดแลนนะ
มึงเอาไปให้คนอื่นขับป่านี้เออ
คนจริงแม่งต่อ
ไป60แล้วไอ้เหี้ยนี่ขับรถเนี่ยดูมันขับเนี่ยไอ้เหี้ยรถประมูลนะเนี่ย มันโง่กูเห็นมันขับเดี๋ยวมันโง่กูไปดูนั่งดูย้อนหลังเนี่ยนี่ไอ้เหี้ย ต้นไม้ก็อยู่ของมันเฉยๆ
เท GDP GDP มารับหน่อย GDP GDP เท
มันมีปืนบวก4ด้วยเหรอมันไม่มีใครมีปืนบวก4เรียบร้อยครับลงตำรวจ
สวย เก่งจัด
มึงไปนั่งเป็นคนถือศพอ่ะน่าจะดีอ่ะอันเนี้ยเหมาะ
โคตรเดือดอ่ะ
ยางแตกยางนะ GDP
สมกับมึง ไอ้เหี้ยนี่ดูมีทรงสภาพไอ้เหี้ยนี่น่าจะอุ้มได้ดีกว่าไอ้เหี้ยตัวนี้อ่ะแต่ยางแตกหนึ่งยังไงก็กลับแลนเพราะใจแป้ว
GDP ยางแตกยางนึง
เทเลยกลับแลนกลับแลนกลับแลน
ไม่กล้าไปไกลหรอก สวยอย่างนี้โดนนะถ้ากลับแลนไปน่าจะโดน
หวยปืนเป็นเฮียยิงได้นัดเดียวยิงไม่ออกอีกแล้ว
เขาให้คนยิงครับเขาไม่ให้ควายยิงครับน้องฟังกู
พอแล้วศพออกมาแล้วน้องรีใหม่เร็วๆเดี๋ยววนเข้าไปใหม่
เอามันมาโดนนะ
กูยิงให้
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย รุ่นใหญ่กูมาอาจารย์เลสครับเมื่อไหร่ครับผมรับลูกศิษย์ไป
ไม่ได้พี่อาวันมันไล่
ตำรวจมันก็ไม่บุกไม่อะไรสักทีเนาะคือแบบ
ไม่ว่างเลย ช่วงนี้ไม่เห็นพี่ว่างเลยนะ
ไม่กล้าเข้าแลนอ่ะกลัวโดนอุ้ยบุกแล้วอุ้ยบุกแล้ว
เรียบร้อยยังไงก็โดน
แลนโดนยึดเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แลนโดนแลนโดน
ร้อยถ้าตำรวจบุกเนี่ย
แลนโดนยึดไม่ไหวไม่ไหวออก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 
โดน เรียบร้อย เกมยังไงก็เกม
ผมว่าต้องออกผมว่าต้องออก
ไม่เกมกูให้กระโดดถีบหน้ากูเลยมา ถ้าเคสนี้ไม่เกมกูให้ถ้าเคสนี้กูให้กระโดดถีบหน้ากูเลย
ต้องออกครับแถวนี้ต้องออกฟังผม
เออผมเองนี่แหละ
เสือก แลนไม่ไหวแล้วแลนโดนถล่มแลนโดนถล่มออกออกออกสวย บอกเพื่อนออกมาเห็นนอกแลน
รีได้ไหมในแลนรีได้ปะ
รีไม่ได้แล้วเพื่อนมึงโง่ไปตีตำรวจอ่ะมันไม่ไหวแล้ว
อีก7 นาที7 นาทีพี่ชาย7 นาทีพี่
เรียบร้อยเกมยังไงก็เกม
เจ๋ง
กูบอกแล้วไงก็เกม
ข้างโรงพยาบาล
เทเทเทตรงนี้เทลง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 เทเทสวย เทเทจอนนี่เทจอนนี่เท
เฮ้ยใครมันมาช่วยวะไอ้เบลมาทำไมวะไอ้เบลไม่ไปรวมวะเบล
เออ ตายกันหมด
กูบอกแล้วถ้ารอดกู
รุ่นใหญ่โดนอุ้มครับปกติครับไม่เป็นไรเนาะ
ให้ถีบหน้าเลย
รุ่นใหญ่ต้องรอดอยู่แล้วรุ่นใหญ่อะ
ตอนนี้เพื่อนกูรวมแล้วสวยต้องงี้กูเห็นกูมีความสุขว่ะกูเห็นอย่างนี้แล้วกูมีความสุขว่ะต้องงี้เพื่อน
ไม่ตำรวจชนเมื่อกี้มีหลักฐานไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่หยุดกูไม่เล่นล่ะ มึงชุบกูขึ้นมา มึงชุบกูขึ้นมาตอนนี้เลย
ครับพูดดีๆครับ
ไม่บอกน้องครับบอกน้อง
คุณตำรวจชุบเลยเดี๋ยวผม
ไม่เราไม่บอกน้องในแก๊งครับตำรวจไม่บอกตำรวจ
ชักชักชักชุบเพื่อนก่อน
ไม่เทคสองพี่เขาชนผม
บักอยู่ข้างในไหม
ใครชนเขา
เลขสองอะไรเลขสองอะไรครับคุณตำรวจดูดิครับดูด้วยดูด้วยครับ
ตำรวจชนผมตาย
ผมไม่ยอมนะ ถ้าผมโดนเลขสองผมไม่เล่นนะเอาดิ
ต้องงี้ ต้อง
ผมไม่เล่นนะผมไม่เล่นนะ
ไอ้คันเนี้ย
ผมไม่ยอมนะผมไม่ยอมผมไม่ยอม
ผมไม่ได้ชนนะครับคันข้างหลังมาชนนะ
ผมให้พูดอีกทีนึง
ข้างหลังชนมาครับ
ถูกครับผม
ผมชนคุณตอนที่คุณยังไม่ได้ลงรถนะ ใช่แล้วข้างหลังมาชนผมมานะ
คุณมั่นใจใช่ไหมที่คุณพูด
ไม่อันนี้คือคุณจะขอเทคสองถูกไหมงั้นผมขออนุญาตเช็ค OC ครับ
เชิญครับ
ไม่ก็
ผมถามว่าคุณมั่นใจใช่ไหมที่คุณพูดอ่ะ
ผมชนตอนที่คุณยังไม่ลงรถ
ใช่ครับ
ถูกไหม
เดี๋ยวก็เห็นครับ คุณชนตอนผมไม่ลงรถแล้วผมตายได้ไง
ก็คันข้างหลัง
เศษกระจกทะลุเบ้าตาผมตายเหรอครับหรือว่าไง
คันข้างหลังมันชนมาได้ยินไหมเอ่ย
งั้นตำรวจไม่ผิดหรือเปล่า
ถ้าคุณอยากได้เทคสองอันนี้คือคุณต้องการที่จะขอเทคสองถูกไหม
ใช่ครับใช่
ถ้างั้นก็เข้าห้องแจ้งปัญหาเลยครับจะได้เช็ค
มานะมานะมานะ ขออนุญาตนะ ห้องแจ้งปัญหา สวยครับต้องนี้ตัวเสือกมา ต้องนี้ สวัสดีครับผมมีอะไรกันเหรอครับผม ทรงนายก สวัสดีครับ ได้ยินนะเปล่า ใน Discord
แป๊บนึงเขาให้เปิดหลักฐาน
ได้ยินครับสักครู่นะ
ทำอะไรกันเหรอครับผมอันนี้
กำลังจะตรวจสอบเรื่อง take 2ครับ
โอเคนะ
รอเคลียร์ take
หลัง
กูกวนส้นตีนยังวะ ทำไมกูกวนส้นตีนอยู่ได้ถึงขนาดนี้วะเนี่ย
คุณตำรวจอยู่ในห้องหรือยังครับ
คนไหนที่ไม่
มาแล้วนะ
ไปไล่
อยู่แล้วเราเปิดหูหน่อยเรา
มานะ มานะ อันนี้อะไรนี่ เยสมาว่ะมานะ มานะ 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 อ้วอันนี้คือโดนบัมมา อันนี้คือตำรวจโดนบัม 100% ภาพอย่างเงี้ย ไม่มีทางที่จะขับรถแล้วรถมันจะกระเด็นไปอย่างนั้นได้ คือมึงต้องมาแรงมากๆดูปุ๊บโดนบัมมา โดนบัมมาจากข้างหลัง จากภาพที่ผมมองนะครับ อันนี้คือตำรวจโดนบัมมานะครับผมอันนี้ยังไม่ลงรถนะครับ อันนี้ลงรถแล้วนะ ปึ๊บ อันนี้ โดนชนมา 100% ไม่ได้เทคสองกูพูดเลยอย่างนี้ไม่ได้เทคสอง ขออนุญาตไป ขออนุญาตไปนะอย่างนี้ไม่มีอย่างนี้ไม่ได้เทคสองนะไม่งั้นได้กันทั้งประเทศแล้ว
เลิกบัฟครับเลิกบัฟกันทั้งคู่ครับ
เสียงเฮียอะไรอะ ฮะเพลงมาจากไหนอะใครเปิดเพลง ไม่ได้อยู่แล้ว 100% ไม่ได้เว้ยเทคสองแบบเนี้ย กูกลาง LK อยู่แล้วทำไมหรอ มีใครกลาง Triple X ป่ะมึงไปเชียร์ช่องอื่นดิสัตว์เดี๋ยวกูถีบให้หรอกกูเชียร์ LK มีคุยอะไรป่ะแถวเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮีย กูว่าเสียงอะไร แดกข้าวข้างหลังกูอีเวน กุ้งก็ให้กูแดกตัวเดียว เออ เฮียต้มวิญญาณกุ้งเปล่าวะกุ้งตัวเดียวเนี่ยคิดได้ไงวะ เออ
จริงครับผมยังไม่ทำอะไรเลยเขาด่าผม
แถวนี้มีใครเชียร์ทิปเปิลเอ็กป่ะไอสัตว์ มึงออกจากช่องกูไปเดี๋ยวนี้เลย แถวนี้เขาเชียร์ LK ครับเดี๋ยวมึงก็โดนคนกระทืบหรอกครับมึงเชียร์ผิดช่องอ่ะมึงเชียร์ผิดทีมอ่ะ กูกระทืบให้อ่ะกูพาเด็กไปกระทืบอ่ะ ป้ายนี้ป้าย LK ครับผมทำไมหรอ ได้ปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอยากดูอ่ะอยากเสือกอ่ะขออนุญาตเสือกได้ปะ มานะ ไอแผนมานะ นี่ อันนี้คือเพื่อนไอแผนบอกว่านี่นะครับเพื่อนคุณชนนะอันนี้นะนี่นะดูนะนี่นะเพื่อนคุณชนนะ C8 ดู C8 คันนี้นะอันนี้นะครับนี่คือรถที่ชนนะดูนะดูนะดูคันนี้นะนี่นะครับนี่นะครับผมไม่ได้ชนนะเพื่อนคุณชนมาทั้งนั้นเลยนะครับแล้วดูนะดูนะนี่คุณลงมานะดูนะครับนี่นะครับคันนี้นะคันนี้นะครับนี่คุณดูรถคันนี้นะครับชนมานะครับอันนี้นะครับผมไม่สามารถให้เทค2ได้นะครับเพราะว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ก้าวไกลนะทุกคนก้าวไกลนะครับ
เข้าใจไหมครับผม มันเพื่อนคุณเป็นคนชนเองนะครับตำรวจไม่ได้ชนนะไม่สามารถให้เทค2ได้นะครับผมนี่นะครับดูนะครับคันนี้นะคันนี้ชนมานะ แล้วก็คันนี้นะคันนี้ก็ชนต่อนะ คันนี้ก็ชนต่อนะผม วึบวึบวึบ เอา จบนะครับผมขออนุญาตไม่ให้เทค2นะ ผมขออนุญาตไม่ให้เทค2นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนชนนะครับ มีคนอื่นชนมานะ จบนะ
อ่ะโอเค งั้นเทียโจทำคดีตามปกติเลยจ้า
ไงอ่ะ
ครับ
ขออนุญาตใส่กุญแจมือ
ไม่มีเทคสองพี่
ไม่มีอยู่แล้วครับผมและเคสเพื่อนกูก็หมดแล้วด้วย
ขออนุญาตใช้บัตรประชาชนนะครับ
โรงพยาบาลใช่ครับไม่มีเทคสอง
ว่าจะกูอย่างกวนตีน
ตัว
คุณตำรวจเอาสเต็ปซิลให้กินอ่ะ
มีถุงห่อด้วยนะครับในตัวหนึ่งถุง
อันนี้ต้องไม่ส่งศพไหมพี่พี่ฟลอไม่ส่งศพเลยเนี่ย
ส่งเลยครับสารา3ครับคนเนี้ย
3,020
เอาเลยครับไม่ต้องรอ7 วัน
สารา แก่โลเบ
ไอ้ควยเล่นกระจอกไอ้ควายไอ้เขียว
แล้วไงอ่ะ
เหลือไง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 
ไอเบลเข้าไปซ่อมในโรงพยาบาลก่อนแล้วค่อยออก
รอบไม่ได้มามึง
เข้าไปซ่อมเข้าไปซ่อมก่อนค่อยหนีเฮียเดี๋ยวก็โดนบัม
ที่เป็นลอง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 
ไปดิไอ้ควยแล้วไอ้เหี้ย
ที่เป็นลอง
เบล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 
เป็นลองก็เปล่าวะ
เบล
ก็กูเก่งก็กูเก่งกว่ามึงไงเหี้ยฝีมือก็มีคุยเลยไป
อยู่ร้านค้าหลอดร้านค้า
เบลทำไมมึงไม่ไปซ่อมก่อนล่ะเบลไอ้เหี้ยเอ้ยดูดสอง
อุ้มเจออุ้มเหี้ย
ไอ้เบลมึงไม่ไปซ่อมก่อนล่ะกลับโรงพยาบาลไปซ่อมรถ
ไอ้เหี้ย
เออมึงอยู่ไหนกันล่ะ
เบลแดงเบลแดง
เฮ้ยพาไปได้เนี่ย ไฟได้ไฟได้มันไม่ได้ตามเยอะมันไม่ได้ตามเยอะ
นี่มันคือไข่ในเอกโคราชเอกโคราช
เฮ้ยมึงเรียกเพื่อนได้เนี่ย
มาลองรถประมูลวันนี้หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยน่าโดนกระทืบ
อุ้ย
ไม่มีคนเนี้ยอยู่ที่เป็นเล็กแต่ว่ามีโนมันนี่อ่ะ
เฮ้ยเรียกเพื่อนมาดิ
บอกว่า
ไอ้เบลมันไม่ได้เยอะเรียกเพื่อนมาดิ
ที่เป็นลองที่เป็นลองที่เป็นลองวิกกี้
แต่เคสเดียวนะ
อยากลองมึงก็ต้องลองที่แบบที่มีเคสอุ้มดิ
รีบนะขอไว้ขอไว้
โอ้มันไม่ได้เยอะ
ปืนมันหล่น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 
ไม่เจอ
กรุ๊ปใหญ่มาเลยตอนนี้กรุ๊ปใหญ่มาเลยกรุ๊ปใหญ่มา
ของมารี
กรุ๊ปใหญ่มาเลยตอนนี้เลยกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่
รีเลยรีเลยรี
กรุ๊ปใหญ่มาเลยกรุ๊ปใหญ่มาเลยกรุ๊ปใหญ่มา
เอาไปหนึ่งหัว เอาไปสองหัว เอาไปสามหัว สวยตายหนึ่งนี่กูบอกแล้วภาพมันไม่ตรงตายหนึ่งตายสองตายสาม
เอ้ยแกก๊อฟไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชักกระตุกไปก่อนเลย
โอ้เพื่อนมึงตายไปตั้งเยอะแล้ว
แกก๊อฟ
ตายหนึ่งสวยไอ้เบลไอ้เบลยื้อไว้หลวดมาอยู่ กดจีดิบอสบอสกดจีบอสกดจีบอสกดจีสวย
แม่งเจอหน้าหลังรถไฟ
หมอ
ไม่ต้องอุ้ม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 เอาหมอเหรอ
กูห่อไปแล้วไอ้เหี้ยอันนี้
กูอยากทิ้งเทระยำว่ะกูอยากทิ้งเทระยำอ่ะ
ไม่ใช่เปย์ดิเอา
พี่อุ้มใช่ไหม
ไปอุ้ม
เฮ้ยมึงใครเอาไปทิ้งน้ำดิ
เฮ้ยตำรวจ
อุ้มขามือไปดิอุ้มขามือไปดิ
โอ้ยคีเกอร์โอ้ยคีเกอร์คีเกอร์ What the fuck คีเกอร์